อาจารย์ขาวันนี้ดูหน้างานของการประชุมเพื่อพิจารณางบประมาณแล้วดูจะมีประเด็นใดที่จะต้องเพ่งเล็งเป็นพิเศษหรือไม่คะ
ผมคิดว่าเริ่มต้นเลยนะครับก็คือเรื่องขององค์ประชุมนะครับในการที่จะพิจารณานะครับต้องไม่ล่มนะครับแล้วก็สสเองเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับทั้งสสฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายค้านนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
พี่น้องประชาชนก็คงไม่อยากจะเห็นนะครับการสะดุดหยุดลงการทำงานตรงนี้นะและที่สำคัญก็คือว่ากฎหมายงบประมาณนั้นเนี่ยก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบรรดาชีวิตความเป็นอยู่การบริการภาครัฐนะครับเรื่องของโครงการต่างๆในการที่จะพัฒนานะซึ่งพี่น้องประชาชนก็เฝ้ารออยู่นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องไม่ให้เกิดภาวะสภาล่มนะครับขึ้นมาอีก
ค่ะ
นะและในขณะเดียวกันนะครับในการพิจารณาครั้งนี้เนี่ยก็คงจะเป็นที่ติดตามอยู่เหมือนกันสำหรับเรื่องงบประมาณในส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงบที่มีการปรับลดนะครับในแต่ละกระทรวงลงมาหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะไปเพิ่มเติมงบกลางนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโครงสร้างงบประมาณของประเทศไทยนั้นยังไม่เปลี่ยนนะครับตลอด 3-40 ปีที่ผ่านมาลักษณะงบประมาณก็เป็นแบบเดิมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการมีงบกลางที่ขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นทุกปีนะซึ่งอันนี้มันเป็นผลมาจากตัวโครงสร้างระบบราชการด้วยนะครับแล้วก็เป็นผลมาจากการที่การแก้ไขปัญหานะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่มันมีงานเร่งด่วนเช่นเรื่องของภัยพิบัติอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้งบกลางนั้นเนี่ยจะต้องขยายตัวแต่ท่ามกลางของงบกลางที่ขยายตัวเนี่ยอย่าลืมว่ากลไกในการตรวจสอบนะครับมันก็จะเบาบางนะหรือว่าไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับงบที่ลงไปสู่ในแต่ละกระทรวงหรือแต่ละหน่วยงานนั่นเองครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับมาในเรื่องขององค์ประชุมอาจารย์คือทางวิปรัฐบาลเขาก็เชื่อมั่นว่าวันนี้ไม่ล่มแน่ๆเราเชื่อมั่นตามนั้นได้จริงๆไหมอาจารย์เพราะว่ามันไปผูกโยงกับเรื่องของเสถียรภาพของการเมืองด้วยนะคะ
ก็พยายามจะเชื่อมั่นครับนะแต่ต้องบอกว่าสถานการณ์ในสภาวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
กับการที่จะทำให้องค์ประชุมนั้นเดินหน้าไปได้เพราะว่าหลังจากที่มีการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดเนี่ยมีภาวะสภาล่มให้เราเห็นเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ
ค่ะ
3-4 ครั้งแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะสะท้อนด้วยว่าคะแนนเสียงในส่วนพรรคร่วมรัฐบาลแต่ยังจะสามารถจัดแถวนะครับมีระเบียบวินัยหรือว่ามีเรื่องของการควบคุมเสถียรภาพในสภาผู้แทนราษฎรได้มากน้อยแค่ไหนและซึ่งนั่นมันจะส่งผลไปสู่ความเชื่อมั่นทางการเมืองนะครับต่อรัฐบาลแล้วก็ต่อสถานการณ์ซึ่งณวันนี้เนี่ยมีทั้งปัจจัยภายในภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องของสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับปัจจัยในเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยในเรื่องการที่จะต้องขับเคลื่อนนะครับโครงการนโยบายต่างๆแต่สิ่งเหล่านี้ก็คือประเด็นที่ต้องสะท้อนออกมานะครับจากเอกภาพในการทำงานของพรรคร่วมรัฐบาลที่มีมากขึ้นครับ
อืม
ค่ะอาจารย์คะแต่จะมองได้หรือไม่ว่าทางพรรคฝ่ายค้านก็อาจจะให้ความร่วมมือเนื่องจากว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายสำคัญถ้าเกิดว่าไม่ผ่านหรือมีปัญหาติดขัดในช่วงเวลานี้การขับเคลื่อนประเทศนะคะมันอาจจะมีปัญหาหนักทีนี้ฝ่ายค้านก็อาจจะมองว่า
ค่ะ
จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการเข้าร่วมประชุมเพราะฉะนั้นองค์ประชุมก็อาจจะผ่านแบบนั้นได้ไหมคะเรามองแบบนั้นได้ไหมคะ
ก็เป็นไม่ได้ครับเพราะว่าอย่าลืมว่ากฎหมายงบประมาณนั้นเป็นกฎหมายที่ทุกพรรคการเมืองได้ประโยชน์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะครับเพราะว่าในเรื่องงบประมาณก็ลงไปสู่พื้นที่ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยลงไปสู่หน่วยงานต่างๆทุกหน่วยงานนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสสรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะครับถ้ามีโครงการลงพื้นที่นะครับมีเรื่องงบประมาณต่างๆลงพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็ต้องการอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นฝ่ายค้านนะครับก็ร่วมด้วยในองค์ประชุมเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าไม่ยากนะครับแต่ว่าในการโหวตนะครับเพื่อที่จะให้คะแนนเสียงผ่านเกินกว่ากึ่งหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ของที่ประชุมนะครับของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องลุ้นอยู่เหมือนกัน
อืม
นะเพราะว่าอย่าลืมว่าเสียงของรัฐบาลนั้นเนี่ยก็เกินกว่ากึ่งหนึ่งมาไม่มากนักนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นภาวะเสียงปริ่มน้ำเนี่ยก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์ปริ่มจริงๆแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะวางใจได้เฮือกหนึ่งก็คือทางภูมิใจไทยเหมือนเขาจะบอกมาแล้วว่าวาระสองเขาคงจะยกมือผ่านให้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตอนรับ ร่างวาระแรกเนี่ยเขายังเป็นรัฐบาลอยู่เขาก็ผ่านให้มาแล้วดังนั้นถ้าเกิดวาระสองเขาไม่ผ่านมันอาจจะแปลกๆแต่ทีนี้อาจารย์มันอาจจะไปวัดกันที่วาระที่3อาจารย์มองว่าน่าจะผ่านได้ไหมคะแล้วถ้าเกิดผ่านเนี่ยอันนี้มันเป็นสัญญาณนับหนึ่งของการเตรียมการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้เลยหรือเปล่าอาจารย์
โอกาสที่วาระ3จะผ่านผมคิดว่าก็คงยังมีสูงกว่าที่จะไม่ผ่านนะครับเพียงแต่ว่าคะแนนเสียงที่ผ่านเนี่ยจะผ่านแบบมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
นะถ้าผ่านแบบปริ่มน้ำแน่นอนนะครับว่าเรื่องของคำถามต่างๆจากสังคมต่อเสถียรภาพรัฐบาลเกิดขึ้นแน่นอนนะครับหรือถ้าผ่านแล้วเผอิญนะครับว่ามีสสฝ่ายค้านนะหรือจากพรรคที่ไม่ได้อยู่ในรัฐบาลต่างๆเนี่ยมาโหวตด้วยเนี่ยนะก็จะมีคำถามนะครับต่อเรื่องของงูเห่าของฝ่ายค้านนะครับเช่นเดียวกันถ้าในฝั่งรัฐบาลนะครับมีใครที่แตกแถวหายไปก็เกิดคำถามเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เรื่องของเอกภาพนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดการจับตาในวาระ3แม้ว่าโอกาสในการที่จะผ่านนั้นเนี่ย
ค่ะ
น่าจะสูงกว่าที่จะไม่ผ่านนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการจัดทำงบประมาณในครั้งนี้เนี่ยมีโจทย์ที่สำคัญอยู่2เรื่องอยู่แล้วนะครับหนึ่งก็คือการขับเคลื่อนในเรื่องของโครงการนะครับการใช้จ่ายภาครัฐต่างๆหรืองบประมาณของแต่ละหน่วยงานที่ขอกันเข้ามานะครับกับส่วนที่2ก็คือการเตรียมการเข้าสู่การเลือกตั้ง
ค่ะ อืม
แต่ซึ่งเป็นไปได้ครับว่าอาจจะเห็นการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในช่วงปีหน้านะครับตั้งแต่ต้นปีไปเลยนะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามีการเลือกตั้งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะหลังมีการจัดใช้งบประมาณนะครับซึ่งก็จะเริ่มต้นปีงบประมาณ2569เนี่ยในวันที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ในระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนตรงนี้ก็จะต้องเป็นการเร่ง
อืม ค่ะ
อัดฉีดนะครับงบประมาณอัดฉีดเม็ดเงินอัดฉีดโครงการต่างๆลงพื้นที่นะซึ่งตรงนั้นก็หมายความว่าจะเป็นสัญญาณให้เราเห็นได้อย่างหนึ่งเหมือนกันว่าการเลือกตั้งก็อาจจะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้นะครับ
อืม ค่ะแต่อาจารย์ถ้าเกิดมองอีกทางหนึ่งนะสมมุติว่าผ่านแล้วมีเสียงจากทางฝ่ายค้านมาเติมค่อนข้างเยอะหรือที่เรียกว่างูเห่าเนี่ยอันนี้มันจะเป็นการสนับสนุนให้เสถียรภาพหรือว่าเอกภาพของรัฐบาลมีความเป็นปึกแผ่นเพิ่มมากขึ้นแล้วยืดระยะเวลาในการจะไปนับถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้งได้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าอาจารย์
ผมไม่ค่อยไว้วางใจงูเห่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่างูเห่าเนี่ยผลประโยชน์อยู่ที่ไหนเขาก็เลื้อยไปที่นั่นนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นภาวะการชั่วคราวเท่านั้นนะครับและถ้าเราจะหวังพึ่งพิงเสียงงูเห่าเพื่อให้พยุงเสถียรภาพรัฐบาลเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับรัฐบาลในช่วงการเลือกตั้งปี
อืม ค่ะ
2562 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าบรรดาพรรคจิ๋วนะครับคือพรรคที่มีหนึ่งที่นั่งต่างๆเนี่ยมีอำนาจต่อรองสูงมาก
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยครั้งนี้ถ้าจะไปหวังพึ่งบรรดาเสียงของงูเห่าอะไรต่างๆที่ข้ามพรรคข้ามขั้วข้ามค่ายมาเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะเป็นผลดี
ค่ะ
อย่างระยะยาวได้นะครับก็อย่างมากที่สุดก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เท่านั้นเองครับ
ค่ะอาจารย์หรือว่าตัวแปรมันต้องไปดูกันที่ปลายเดือนที่คดีความต่างๆมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะเป็นบริบทแวดล้อมนะครับต่อการเมืองในสภานะเพราะว่าอย่าลืมว่าในเรื่องคดีสำคัญสำคัญนะครับก็จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมไปจนถึงประมาณสักเดือนกันยายนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญเพราะว่านอกจากเรื่องของตำแหน่งทางการเมืองนะครับอาจจะเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งหรือว่าผู้ที่มีบารมีโดยไม่ดำรงตำแหน่งอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับก็ยังรวมไปถึงเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าการประจำด้วยในช่วงเดือนสิงหากันยานะครับนอกจากเรื่องงบประมาณแล้วครับ
อืม ค่ะ